กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กในรูปแบบออนไลน์ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้มีโอกาสในการร่วมกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ภายใต้มาตรการควบคุมเพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดจากสถานการณ์โควิด-19 ในการนี้เด็กๆ และเยาวชนได้ร่วมสนุกผ่านกิจกรรมต่างๆ และรับของขวัญของรางวัลมากมาย นอกจากนี้สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรง ยังได้มอบของขวัญให้กับบุตรธิดาของกำลังพล ตามโครงการครอบครัวเดียวกัน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุตรธิดาครอบครัวของกำลังพล
สวัสดีวันเด็ก สวัสดีวันเด็ก ก็วันนี้เป็นวันเด็กของไทย รวมรื่นเริงด้วยกัน ยิ้มเธอฉันชื่นใจ ร่วมกันขับร้องเพลงให้เบิกบาน เรามาสนุกกันวันนี้ร้องเพลงกันสิ สุขสำราญ อยากให้โลกสวย ยิ้มแย้มตลอดกาล เหมือนดอกไม้บาน วิไล สวัสดีวันเด็ก สวัสดีวันเด็ก ก็วันนี้เป็นวันเด็กของไทย รวมรื่นเริงด้วยกัน ยิ้มเธอฉันชื่นใจ ร่วมกันขับร้องเพลงให้เบิกบาน สีของดอกไม้นั้นสวยสม ยามลมพัดแกว่ง ดูสดใส จะแลกความคิดกับมิตรทั่วไป สุขของใจคือวันเด็กของเรา ในโลกของเด็ก ชอบคิดฝัน มันเตรียมความฝันให้เคลื่อนไหว มันเติมความรู้เติมฝันในใจ ฝันของใคร เดินไปให้ถึงเอ่ย
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม
ขอบคุณครับที่ให้จักรยานผม
ขอบคุณค่ะที่ให้ตุ๊กตาหนู
ขอบคุณค่ะที่ให้ของขวัญหนู
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実るのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。